เอาละครับปิดท้ายด้วยข่าวธุรกิจหนึ่งข่าว
ค่ะเรื่องราวดีๆนะคะทางบริษัท พี ที ที นะคะ Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะหรือ GC นะคะจับมือกับทาง Mistine นะคะในการนำนวัตกรรมเม็ดพลาสติกรีไซเคิลมาใช้ในการประกอบบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะเป็นส่วนประกอบในการบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางเพราะฉะนั้นนะคะก็สนับสนุนให้รัฐบาลนะคะเชิญชวนเรื่องของการแยกคัดแยกเรื่องการใช้พลาสติกต่างๆส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC บริษัท Betterway ประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายเครื่องสำอางแบรนด์ Mistine บริษัท Top Trend Manufacturing จำกัด หรือ ที ที เอ็ม และบริษัท เอส แอนด์ เจ International Enterprise จำกัดมหาชน ได้ร่วมกันแถลงข่าวร่วมการรักโลก ด้วยการนำนวัตกรรมเม็ดพลาสติกรีไซเคิล พี ซี อาร์ Post Consumer Resin มาเป็นส่วนประกอบในบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยใช้เทคโนโลยีพิเศษ Three Layer Plastic Recycle ที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายและการปนเปื้อนต่อผู้บริโภค เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่นำพลาสติกใช้แล้วและแปรรูปในประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชูคอนเซปต์รักโลกแบบง่ายๆได้ทุกวัน ด้วยนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยี Healthy Earth Everyday Simply with Innovative Technology และหากมีการสนับสนุนผลิตภัณฑ์นี้ ผู้ผลิตก็จะหันมาเลือกใช้วัสดุรีไซเคิล และการรักโลกอย่างยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นต่อไป
ทำธุรกิจไปอ่ะเราต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเบียดเบียนโลกใบนี้ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยเป็นที่มาแบรนด์ Mistine จะไม่ใช่แบรนด์แค่เครื่องสำอาง แล้วก็ไม่ใช่แบรนด์ที่จะบอกว่าใช้แล้วสวยแค่ไหนสวยอย่างไร แต่เรากำลังที่จะบอกว่าใช้แล้วโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอย่างไร
ธุรกิจแบบยั่งยืนเนี่ยเราพูดถึงสาม สามส่วนก็คือเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม แล้วพลาสติกเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงจำได้ไหมพลาสติกเป็นผู้ร้าย โอ้ทิ้งพลาสติกลงทะเล บอกได้เลยพลาสติกมีค่า พลาสติกไม่ใช่ผู้ร้ายนะฮะ อยู่ที่การจัดเก็บ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ว่าเราจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย sustain นะครับ ก็เกิดแนวคิดตัวนี้ขึ้นมา
ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่เอาพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้กับอุตสาหกรรมความสวยงาม ตรงกับสโลแกนวันนี้เลยครับ โลกสวยได้เราสวยด้วยนะครับ
เราต้องคิดถึงความปลอดภัยแล้ว เราต้องคิดถึงสิ่งที่ไม่เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างเราทำโลชั่นให้มิสทีนเนี่ยนอกจากปลอดภัยก็ต้องมีประสิทธิภาพที่ที่เรารู้ว่าให้อะไรลูกค้านะคะ
เอาละครับวันนี้
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ